เงียบได้ไม่นาน เวียร์ขยับแล้วหลังตกเป็นข่าวรัก เก้า ปีสะบั้นลง ได้ฟังทุกถ้อยคำแถลงจากปากนางเอกสาวคนแกร่งแห่งวงการอย่างเบลล่ารานีก็รู้ว่าข่าวลือทุกอย่างคือความจริงกับความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นมานาน เก้า ปีระหว่างเบลล่าและเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกต่างช่อง พลันต้องจบลงสถานะเหลือเพียงแค่พี่น้องทำเอาแฟนคลับบ้านเวียร์เบลต่างรู้สึกเสียดายและยังหวังว่าสักวันอดีตคู่รักคู่นี้จะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์อันดีที่มีอยู่เฉกเช่นวันวานซึ่งจากกรณีนี้ก็มีชาวเน็ตหลายคนถึงขั้นเหวี่ยงสุดจึงร่วมกันยกโขยงตามหาต้นเหตุกันยกใหญ่เพื่อมีตัวแปรที่ทำให้รักแท้ของเบลกับเวียเปลี่ยนไปงานนี้ดาราหลายคนเจอส่องเรดาร์พุ่งเป้าเล่นงานไปแล้วหลายต่อหลายคนด้วยแต่เป้าหมายทั้งหมดนั้นก็รีบปรี่ยกมือชี้แจงว่าไม่มีอะไรในกอไผ่โดยหลายคนก็ยังอยากฟังความจริงอีกด้านจากปากของพระเอกหนุ่มด้วยเช่นกันล่าสุดมีการเคลื่อนไหวใหม่จากเวียถือว่าเป็นโพสต์แรกหลังมีข่าวเลิกรากับอดีตแฟนสาวโดยหนุ่มเวียได้โพสต์ภาพคู่กับน้องหมาสุดรักทักทายแฟนๆผ่าน ไอ จี Story พร้อมระบุว่า ห้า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  กู๊ดกู๊ด และหน้าเหมือนพ่อเวสุดๆ สีก็อาดัมโรงเป๊ะ เอ๊ะ นี่มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของการเลิกกับเบลล่าหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยงงจัง